พอนิดมาเข้า ส่วนเฮาก็ติดตั้งประตูต่อ ไป ฮะ มาจับมาบาย ประตูเฮาบัดนี้ สลับกันใส่ มีผู้ช่วยอยู่ผู้หนึ่งนี่ <laughs> เออ อีกผู้หนึ่งไปนอนแล้ว ไป ทางใดทางนอกข้างใน อ่ะ โอเค ถูกต้องแล้ว หาแนวมามูนก่อน เหลือไว้ นะ ลองมึงดู พอดีป่ะ อ้าโธ่ มันพอดีเลยเนาะ เออ ฮะ หาน็อตก่อน น็อต นั่นเด็กคือว่าไปโรงเรียนโตนั้นน่ะ โอ้ พากันเป็นหวัดหมด ติดนำกันหมดบ่ฮะ มา ยัดเข้ามา จะแหวกออกไปจังซี่อีกจังหน่อย เออ เอาไปจ้า อะไร ยิงข้างล่างก่อน
สวยงามเลย
จับแน่ จับมันไว้นะ ยิงข้างล่างก่อน เอาขยับออกมา ลองเบิ่งมันนี่ ได้การอยู่บ่ ได้เจียบ่ เจียจักหน่อยเนาะ ไป ปิดแนบๆ เบิ่งดู เจียจักหน่อยเนาะ เจียปลายนี่ อ่ะ เจียคานี่เลย อ่ะ ดันเด้อ ดันจักหน่อย เติมอีกจักหน่อย โอเค อ่ะ เอาออกเลย เอาออกแล้วเนาะ เอาออกไปเจียข้างนอกพุ้น อ่ะ ออก โอเค นะ โอเค เดี๋ยวเจียจักหน่อยก่อน ต้องกบจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ทันได้ได้ สายไฟนะ เฮาสิใช้สายไฟได้บัดนี้เลย เออ พอสิตัด ตัดอยู่พุ้นเด้อ
เอ้ย พักเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้วเหรอ
จักไปแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดต่ออีกบ่ พักเที่ยงก่อนก็ได้
โอ้ ไม้สัก
ฮะ ไม้สักบ่ บ่ฮู้คือกันเด้ ผมก็ยังคุยกันอยู่ตรงหั้นเด้ เอาไม้หยัง ไม้หยังอยู่ พญานั่นว่าไม้ยูคา ตาวุฒ
บ่จักไม้ยูคาให้เนาะ
เพราะว่าไม้ยูคานี่วะ แม่นบ่ว่าไม้ยูคานี่ ไม้หยังก็ว่าเนาะ ดมเบิ่ง มันหอมเด้ มันหอมเด้ เบิ่งต้นนั่นน่ะ ต้นนั้นมีกลิ่นน่ะ ต้นนั้นมีกลิ่นคือจัง ตัวนี้บ่มีกลิ่น มีกลิ่นหอมๆ คือจังไม้แดงเฮานี่เด้
กระถินพาเพ
บ่ กระถินพาเพ
พานะ ก็ครับเนาะ ไม้บ่แห้ง ไม้สดๆ อันนี้นะ
บ่
เขาเอิ้นมุงไม้ยางพาไปได้
อันนี้จะได้เฮาจังเจียทางเทิงนี่ได้นี่
ฮะ นี่แหละมันยาก โต๊ะ
เออ ข่อยฮู้แล้ว นี่ จังซี่ สูตรนี้ เอ้า สูตรนี้ เออ ยับไปอีกหน่อย เออ นี่ละ สูตรนี้เด้อ เจ้าจับให้หน่อยเด้อ
บ่แม่นอัน
ฮะ
เพียงไปเจ้ามากบลงที่เหนียง
ฮะ บ่ อันนี้มันหงายจังซี่นะ เออ นี่ เห็นบ่ จังซี่นะ โอ้ ได้การ ข้อยว่าได้แล้วล่ะ คันบ่ได้เฮาก็เจียใหม่เท่านั้นล่ะ